แล้วก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะ โคตรเซ็งอ่ะนะ ก็ไม่เป็นไร เฮ้ยเจอน้ำ เราต้องตกในสุราษฎร์เออ เนี่ย จะทำงี้ดีไหมนี่มันคือแมวป่านะ แมวป่าตกน้ำไม่เป็นไรอ่ะ แมวป่ามันจะยังไงถ้าต้นไม้พวกนี้โดนเขา อืมนะ แมวป่า แมวมาอืม แล้วตอนนี้ก็ก็ได้ ภูเขาเลยด้วย อืม โอ้ ใหญ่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 มีเครื่องกันด้วย แมวโดนเผา ไม่ติดไฟแล้ว ดูดิ เห็นไหม มันจะตั้งมันกับดักให้แมว แล้วมันก็จะติดไฟ นี่นี่ นี่เป็นอะไรหรือ อยากได้นี่หรือ จัดให้เลย เงียบ อ่ะ ขึ้นมาไฟไหม้หมดเลย โอเคครับก็ไม่มีหัวซอสก็ไม่ค่อยมันใช่เออ ผมพูดไม่ค่อยมันนะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดไลค์กดแชร์หรือกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กันด้วยนะครับ โอเค นี่ไปละ เออที่สำคัญอย่าลืมกด sub นี่พูดไปยังเหรอไม่รู้นะไม่รู้ คนดูก็นี้ครับ ตรงนี้มันใหญ่ ต้องให้พิเศษเลย พิเศษเลย อืม เสริมครับเสริม เองบาย